ຈະມາຊົມສະຖູບເນາະ ຢູ່ນີ້. ໂອ້ ສະຖູບໃຫຍ່ ສະຖູບຊື່ຈັ່ງໃດເນາະນີ້ ມັນຈະມີຊື່ຂອງເພິ່ນ. Buddhist Stupa ເກສະລິຍາ ທີ່ໝ່ອງບັນຈຸພະເກສາຂອງພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ຢູ່ນີ້. ແມ່ນ ໃຊ່ ຊິທັນຢູ່ບໍ່? ສະຖູບຂອງບັນຈຸເກສາ ຮະ ຈັ່ງຫວາ ມື້ເຊົ້ານີ້ລືມເກີບ. <coughs> ໂອ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະ ໃຫຍ່ສ່ຳສະເວ ໃຫຍ່ກວ່າສະເວດາກອງບໍ່ຈັກນີ້. ເພາະວ່າສະເວດາກອງກັບບັນຈຸພະເກສາຂອງພຸດທະເຈົ້າຄືກັນ ຢູ່ປະເທດມຽນມາ. ອັນນີ້ກໍຈະເຫັນຊາວມຽນມາມາ ເຈົ້າກໍຊິຕາມຮ່ອງຮອຍຄືກັນ. ພີ່ນ້ອງຊາວມຽນມາຂອງເຮົາກະ ເຂົາເຈົ້າກະມາກາບມາບູຊາໝ່ອງສະຖູບຕົວນີ້ ເກສາລິຍາ.
ເຮົານີ້ຂອງເກຣິຍາ
<laughs> ເກສາ ເສັ້ນຜົມ ຮະ. ຂະໜາດບັນຈຸຜົມ ເສັ້ນຜົມຊື່ໄດ້ໃຫຍ່ປານນີ້ເນາະ. ປາດໂທ້.
ด้านล่างที่ถูกทับถมเลยครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะเป็นแบบว่าเป็นระเบียงแก้ว ถ้าเขาขุดอีกก็จะเห็นนะครับ ก็จะน่าจะเห็น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดหน้าดินออกบางส่วนแล้ว
ແຕ່ວ່າຮິນດູນີ້ແຫຼະມາເຮັດແທນເນາະ. ເກສາ
ເຊື່ອວ່າຕົວນີ້ຄືລັກສະນະເປັນຕົ້ນແບບຂອງສະຖູບໂບໂຣບູດູອິນໂດເນເຊຍ ມີລັກສະນະຄືກັນ ເພາະວ່າມີການປະດິດສະຖານພຸດທະຮູບເປັນຊ່ອງທີ່ເຮົາເຫັນ ເປັນການປະດິດສະຖານພຸດທະຮູບເປັນຊ່ອງ ແລ້ວກໍດ້ວຍການເວລາກໍຖືກນະຄັບ ຖືກທຳລົງທຳລາຍ ຜູ້ຄົນແຖວນີ້ກໍບໍ່ມີຄົນຢູ່ແລ້ວຄັບ ຜູ້ຄົນບໍ່ມີຄົນຢູ່ ແຕ່ວ່າ ในสมัยพระถังซัมจั๋งมาบันทึกไว้ว่ามีสถูปใหญ่อยู่กลางเมืองตามเส้นทางการเดินทางปรินิพพานของพุทธเจ้า อยู่ตรงกลางระหว่างเมืองวัชชีกับมัลลกษัตริย์ของเมืองกุสินารา เซอร์อเล็ก คันนิงแฮมนะครับ ตามหาสถูปนี่นะครับ ว่าสถูปใหญ่เนี่ยมันอยู่ไส ก็เลยตั้งพิกัดดู สุดท้ายมาเจอนี่ครับ มาเจอสถูปนี่ก็บ่เห็นว่ามันเป็นสถูปจังซี่นะครับ เป็นลักษณะคือจั่งภูเขาเนินดินใหญ่ เป็นลักษณะเหมือนภูเขาเนินดินใหญ่ ก็เลยลองขุดแต่งขุดดูครับ ก็เลยเจอสภาพแบบนี้ครับ เป็นสถูปมา อันนี้เขาขุดมาหลายมาโดนนะครับ เปิดหน้าดินออกก็เห็นเป็นลักษณะสถูปแบบนี้ครับ เป็นลักษณะสถูปแบบนี้ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เขากำลังสิขุดอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้น ขุดอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้นี่ ตอนนี้เขาขุดประมาณปี พ.ศ. 2563 อาจารย์ ที่ลองเปิดหน้าดินตัวนี้ออกข้างล่างนี่ก็เห็น แล้วก็รัฐบาลพิหารมีโครงการที่ปรับภูมิทัศน์ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ฝั่งพุ้นนี่เป็นสำนักงานออฟฟิศนะครับ ฝั่งพุ้นเป็นสำนักงานออฟฟิศ แล้วเขากำลังจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ของเมืองพิหาร เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามาถึงที่นี่นะครับ สถูปเกสริยา เป็นสถูปที่บรรจุเส้นพระเกศาของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ประทานให้กับชาว เขาเรียกว่าชาวเกสริยา หมู่บ้านเกสริยา อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเขตแดนระหว่างสองเมืองนี้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามาถึงที่นี่ก็จะได้นำพาครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้คารวะสถานที่ซึ่งเป็นที่บรรจุประดิษฐานเส้นผมหรือเส้นพระเกศาของพระพุทธเจ้า โอกาสนี้ขอนำพา
สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตัง มะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิราปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชะนะตานุกัมปะมานะสา
อิเม
สักกาเร ทุกขะตะปัณณาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหา
กัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Namo tassa
bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Vandāmi bhante.
Vandāmi bhante.
Bhagavā.
Bhagavā.
Imaṃ.
Imaṃ.
Kesariyaṃ.
Kesariyaṃ.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Imehi.
Imehi.
Sakkārehi.
Sakkārehi.
Abhipūjayāmi.
Abhipūjayāmi.
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ได้จาริก
ได้จาริก
ตามรอยบาท
ตามรอยบาท
พระศาสดา
พระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ขอถวายอภิวาทสักการะบูชา
ขอถวายอภิวาทสักการะบูชา
มหาสถูป
มหาสถูป
เกสริยา
เกสริยา
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระบรมศาสดา
พระบรมศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงประทาน
ได้ทรงประทาน
เส้นพระเกศา
เส้นพระเกศา
ให้แก่ชาววัชชี
ให้แก่ชาววัชชี
ในครั้ง
ในครั้ง
เมื่อตามเสด็จส่ง
เมื่อตามเสด็จส่ง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ
arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Arahaṃ
sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.